เริ่มแรกนะครับก็เป็นในส่วนของตัวดวงวิญญาณดวงใหม่ หรือว่าตัวละครตัวใหม่นั่นเองก็คือจีโฮนะครับอันนี้เราก็ทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าจะมีตัวละครจีโฮมานะครับก็สำหรับตัวละครจีโฮเนี่ยจะเข้าในวันที่ 19 หลังจากปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็ตัวจีโฮจะมาให้กด GACHA อยู่ในตู้ปกติตู้เพื่อนนะครับแล้วก็เป็นตู้เผ่าด้วยนะครับแล้วก็คิดว่ามี Soul Memory Epic ด้วยก็คือไอตัวเศษใช่ปะไอเศษตัวละครสีม่วงๆนะครับลูกแก้วนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะเพิ่มเข้ามาในตู้ของเมฟิสโตด้วยนะครับก็คือเอาง่ายๆจีโฮเนี่ยจะถูกเพิ่มเข้ามาในตู้ตัวละครทุกตู้เลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของ skill ของจีโฮออกมาให้ดูด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราอ่านไปทีละ skill เลยละกันเริ่มจากตัว skill ulti ก่อนละกันนะครับ ulti Song of Radiance ทำการฟื้นฟู HP ให้กับตัวละครเพื่อนทั้งหมดในสนามแล้วก็เพิ่มความเร็วด้วยนะครับก็คือเพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่ม HP นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill หลักนะครับ Vulture Peak Assembly นะครับ ก็จะเพิ่มความเร็วแล้วก็ฟื้นฟู HP ให้กับตัวละคร1ตัวที่มีเลือดน้อยที่สุดแล้วก็ถ้าเกิดเป้าหมายเนี่ยไม่สามารถฟื้นฟู HP ได้จาก debuff นะครับสมมุติโดน buff ห้าม heal อะไรอย่างเงี้ยจีโฮก็จะมอบโล่ให้แทนนะครับจะกางโล่ให้แทน skill นี้ดูแล้วหลักๆน่าจะอยู่ที่แท้งเนาะแท้งส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่เลือดน้อยที่สุดอยู่แล้วนะครับก็คือโดนตีเลือดเหลือน้อยๆอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นการ heal เป้าเดี่ยวใช่ไหม skill หลักนะครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของ skill sup นะครับ Song of Eternity ก็จะทำการล้าง debuff 1 debuff ให้กับเพื่อนทุกคนในสนามนะครับแล้วก็ทำการฟื้นฟู HP เป็นแบบ regen นะครับแล้วก็ skill sup อันที่2นะครับชื่อ Frigid Winter นะครับทำ damage ใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด ระยะ 4 เมตรใช่ไหมแล้วก็มีความกว้าง 90 องศานะครับลดความเร็วของศัตรูแล้วก็ทำให้ติดสถานะ freeze นะครับสถานะ freeze อันนี้ก็คือจะลดเลือดเรื่อยๆนะครับผม ก็เป็นการลดเลือดแล้วก็ ลดความเร็วใช่ไหม แล้วก็ skill passive นะครับWhite Blossom Freeze to Bloom นะครับ จีโฮเนี่ยก็จะลดความเร็วในการโจมตีปกติของศัตรูนะครับสามารถ stack ได้สูงสุด 5 ครั้งนะครับ ก็อันนี้เขาก็มีโน้ตนิดนึงว่าสำหรับพวกรายละเอียด skill นะครับพวกเปอร์เซ็นต์ต่างๆระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องดูในเกมนะครับแล้วก็ patch อนาคตอาจจะมีการปรับ balance ใหม่นะครับยังไงอันนี้ก็เป็น skill ของจีโฮนะครับหลักๆแล้วก็เป็นตัวละครสาย support ใช่ปะสามารถ heal ได้ล้าง debuff ได้แล้วก็ slow ศัตรูได้นะครับเหมือนทำให้ศัตรูเนี่ยช้าลงเนาะตีช้าลงเดินช้าลงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ ulti เนี่ยสามารถ เติมเลือดให้กับทางตี้แล้วก็เร่งความเร็วให้ทางตี้ได้นะครับก็ดูแล้วน่าสนใจนะก็ดูทรงแล้วผมอาจจะต้องกดนะเพราะว่าผมยังไม่มี ตัว ละคร support ของมนุษย์นะครับมีตัวละครถัดมานะครับเวลาน่าอ๋อไม่ใช่เบโลนานะชื่อเวลาน่านะครับ ก็เวลาน่านะครับจะมาในวันที่2กุมภานี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นฝั่ง Undead ใช่ไหมเราเห็นตัว เหมือนเขามี spoil skill มาให้ดูแล้วเล็กน้อยนะครับก็เห็นว่าเหมือนจะมีตีหมู่ดูดเลือดได้นะครับน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะก็เป็นงูขาวนะครับนางพญางูขาวนะ อ่ะอันนี้นะครับตู้ Soul Pick Up นะก็จะมีตู้ Pick Up ตัวละครด้วยนะครับจะมีโอกาสได้ตัวละครจีโฮวันที่ 19 ถึงวันที่1นะครับ19 มกราคมถึง 1 กุมภานะครับแล้วก็เวลาน่าเป็นตัว Undead ตัวใหม่ใช่ป่ะก็จะมาตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาจนถึง 8 กุมภานะครับก็อยู่สัปดาห์เดียวเองนะครับอยู่ไม่นานเนาะเวลาน่านี่อยู่สั้นกว่าคนอื่นนะครับแล้วก็ในส่วนของตู้ Pick Up อีกตัวหนึ่งเป็นตู้ Pick Up ทั่วไปที่จะมาแทน เมฟิสโตใช่ป่ะก็คือทาเลียนะครับทาเลียเนี่ยจะมาวันที่26จนถึงวันที่8นะครับ ดูทรงแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้กดเวลาหน้านะครับ จีโฮด้วยอาจจะกดตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าการันตีเท่าไหร่นะครับรู้สึกถ้าจะไม่ผิดการันตีจะอยู่ที่60หมุนใช่ไหมถ้าเขาเอา rate เท่ากับตู้ปกตินะครับน่าจะอยู่ที่60หมุนก็เดี๋ยวต้องดูทรงก่อนนะครับเพราะว่าจีโฮนี่ก็อยู่ในตู้ทั่วไปด้วยนะครับเวลาหน้าก็คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวดูจำนวนเพชรก่อนละกันอาจจะดูตั๋วก่อนว่ากดไปแล้วมันทรงเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะต่อมาก็นอกจากตัวละครใหม่ก็จะมีในส่วนของอีเวนต์ด้วยนะครับจะเป็นอีเวนต์โคลเอนะครับเป็นอีเวนต์ปีใหม่นะครับผม ความฝันที่แปลกประหลาดของโคลเอนะครับ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์แรกของตัวเกมเลยนะครับจะมี costume limited ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี อะไรเนี่ย Gold Dream Pouch อันเนี้ยถุงทอง อันนี้ถุงทองน่าจะเป็นของอีเวนต์หรือเปล่าของใช้แลกในอีเวนต์อะไรอย่างนี้นะครับตัวอีเวนต์ก็จะมาวันที่ 19 จนถึงวันที่ 8 ก็ตัวอีเวนต์น่าจะอยู่ประมาณ 3 สัปดาห์ได้นะครับสำหรับตัวอีเวนต์นี้นะครับ login ทุกวันจะได้ตัว Eversoul กับของด้วยนะครับก็คือในช่วงระยะเวลากิจกรรมเนี่ยจะมี login แล้วก็ได้ของนะครับแล้วก็มีอันนี้เหมือนกันทำ quest นะครับทำ quest จะมีให้นะครับจะมี quest ให้ทำทุกวันเป็น event mission นะครับจะ reset ทุกวันแล้วก็จะได้ของนะครับแล้วก็มี part time job double reward ก็คือทำส่งตัวละครเนี่ยไปส่งทำงานใช่ป่ะจะได้ของรางวัลเพิ่มขึ้น 2 เท่านะครับแล้วก็ในส่วนของ Cash Shop นะครับจะเป็นอัปเดตของขายนะครับของขายก็จะมีตามนี้ แพ็กเกจปีใหม่ต่างๆนะครับมีหลายราคาเลยมีแบบซื้อจำกัดครั้งในการซื้อแล้วก็ซื้อจำกัดวันด้วยนะครับจำกัด เหมือนว่าให้ซื้อได้วันละครั้งอะไรอย่างเงี้ย แพ็กเกจก็ดูเป็นเพชรเป็นของกิจกรรมนะครับเป็นตั๋ว GACHA ใช่ป่ะแล้วก็อันนี้เป็น เหมือนของไออัปเกรดนะครับเลือกเอาว่าจะเอาอัปเกรดอะไรนะครับก็ของประมาณนึงเนาะคราวนี้เราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าไอ ของในร้านค้าเนี่ยมัน ต้องใช้เยอะขนาดไหนในการแลกตัวละครหรือแลกชุด costume นะครับ เพราะว่าในแพ็กเกจปีใหม่พวกนี้มันก็มีตัวอีเวนต์เนี่ยของอีเวนต์ให้ด้วยนะครับก็ต้องดูว่าผู้เล่นสายฟรีสามารถแลกชุด costume ได้หรือเปล่าหรือว่าต้องเติมเงินนะครับเพราะว่าใน patch note ตัวนี้ก็ไม่มีบอกนะ ว่าได้ ต้องใช้เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองเล่นกันดูอีกทีหนึ่งเนาะ คราวนี้นะครับก็จะมีการปรับ balance ของตัวเกมด้วยนะครับเริ่มกันที่สมบัติใช่ป่ะสมบัติของที่เราได้ในโหมด roguelite นะครับ อันนี้เขาก็บอกว่าไอเทม Demon Contact นะครับที่มันสามารถใบ้ได้เนี่ยเขาลดจากระยะเวลา 30 วิเหลือ 20 วินะครับไอเทมชิ้นนี้ถ้าผมจะไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะใบ้ตัวละครทีมเรา 30 วิตอนเริ่มการต่อสู้แต่จะเพิ่มพลังโจมตีใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็อันนี้เขาปรับจาก 30 เหลือ 20 นะครับก็ใช้ง่ายขึ้นนะแล้วก็เอฟเฟกของตัวหอกสายฟ้านะครับ Thunder God Sphere อันเนี้ยเขาจะเปลี่ยนเอฟเฟกใหม่เปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหก่อนหน้านี้ผมใช้แบกโหมดฮีโร่นะ ก็เปลี่ยนจากเอฟเฟกที่เริ่มการต่อสู้แล้วจะลดเลือดศัตรู 20% แล้วก็ stun 3 วิเป็น10 วินาทีหลังจากเริ่มการต่อสู้เนี่ยศัตรูฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดจะได้รับ damage 30% แล้วก็ stun 3 วิอ๋อ เขาปรับแบบนี้เพื่อที่จะได้ แก้ไขปัญหาหรือว่าแก้ไขเทคนิค <laughs> เรียกว่าแก้ไขไหมคือมันมีเทคนิคหนึ่งที่ผู้เล่นเขามักจะใช้การเวลาได้หอกสายฟ้าก็คือเอาตัวละครใส่ไปในทีม1ตัวนะครับแล้วก็เอาตัวนั้นไปตายเหมือนเข้าฉากต่อสู้ลดเลือดศัตรู 20% แล้วก็ปล่อยตายไปนะครับทำแบบเนี้ยเรื่อยๆนะครับให้ศัตรูเนี่ยมันเลือดเหลือน้อยที่สุดแล้วก็เอาทีมหลักเข้าไปสู้นะครับเผื่อแบบสู้ไม่ไหวอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็แก้เหมือนแบบ เป็นเทคนิคอะเนาะเป็นเทคนิคที่คนเขาใช้กันนะครับเขาก็แก้ใหม่ก็คือถ้าเกิดใคร สามารถยืนในสนามได้10วินาทีหลังจากเริ่มการต่อสู้นะครับ damage เนี่ยจะทำแรงขึ้นนะครับผม ก็ ถ้าใครเล่นแบบตามที่เขาจงใจให้เล่นไม่ได้ใช้เทคนิคแบบเข้าๆออกๆนะส่งตัวละครไปตายอย่างเงี้ย ก็จะได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้มากขึ้นนะครับเพราะว่า damage มันแรงขึ้นแต่ถ้าเกิดใครใช้เทคนิคก่อนหน้านี้สู้ไม่ไหวแล้วก็เอาเทคนิคหอกสายฟ้าไปสู้เนี่ย ก็จะทำไม่ได้แล้วนะครับอาจจะทำยากขึ้นน่าจะยังทำได้อยู่แต่ทำยากขึ้นนะครับ ในส่วนของ Dim Essence นะครับเขาก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ใหม่ก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้จากเดิมนะที่ศัตรูจะติดหลับ3วินะครับเปลี่ยนเป็นเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ย ศัตรูจะติดหลับ4วิก็คือขยายระยะเวลาใช่ปะเพิ่มมา1วินะครับก็ดีขึ้นนะสำหรับ Dim Essence นะครับ อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการปรับ balance ตัวละครใหม่นะครับ ก็จะมีปรับทั้งหมดประมาณ 7-8 ตัวได้นะครับ ก็ถือว่าปรับ เยอะเหมือนกันนะ เกมเพิ่งเปิดมาได้สัปดาห์เดียวก็เริ่มมีการปรับ balance ตัวละครแล้วนะครับ หลักๆก็จะเหมือนเป็นปรับ balance ตัวละครที่เราไม่ค่อยเห็นคนใช้กันนะครับ ก็อยากให้ตัวละครมันเก่งขึ้นเนาะ ก็สำหรับตัวละครฟลินนะครับ skill หลักเนี่ย Gunpowder อันนี้ก็จะเพิ่มระยะเวลาจาก 10 วิเป็น 12 วินะครับ ก็ skill อันนี้ดั้งเดิมเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วโจมตีใช่ป่ะเราก็เหมือนการโจมตีของฟลินจะเป็นตีกระจายใช่ไหมตีแล้วระเบิดหมู่อะไรเงี้ยก็เพิ่มระยะเวลา buff จาก 10 วิเป็น 12 วินะครับ แล้วก็เมื่ออยู่ในสถานะไอตัว buff skill นี้นะครับฟลินจะต้านทานสถานะด้วยนะครับต้านทานสถานะผิดปกติ พวก stun พวกหลับนะครับแต่ไอพวกลดพลังโจมตีอะไรพวกนี้คิดว่ายังโดนได้อยู่นะครับผมน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ปรับไอตัว passive ของ Better Alone ใหม่นะครับ อันนี้เขาจะเพิ่ม mana เวลาโจมตีปกติให้กับฟลิน 70%นะครับ แล้วก็ไอ passive ตัวนี้จะส่งผลกับ skill Take This ด้วยนะครับ skill โจมตี skill นี้ก็จะทำให้ยิงแล้วเพิ่ม mana ให้กับฟลินมากขึ้น 70%นะครับแล้วก็ในส่วนของ damage ของตัว passive นะครับที่เพิ่มพลังโจมตีปกติให้กับฟลินเนี่ยจากเดิมที่เพิ่ม 110%ที่เลเวล1จะลดเหลือ 100%นะครับ แล้วก็เลเวล2เนี่ย 115%จะลดเหลือ 110%ส่วนเลเวล3จะยังคงที่ที่ 120%เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าเกิดอัพเต็มแล้ว passive ในส่วนนี้ก็จะ แรงเท่าเดิม แต่แค่ได้เอฟเฟกเพิ่ม mana เร็วขึ้นนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมน่าจะทำให้ฟลินเนี่ยเก่งขึ้นนะครับ แต่ว่าจะเก่งขึ้นขนาดไหนก็ต้องลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ต่อมาในส่วนของซูนี่นะครับซูนี่ก็จะมีการปรับ skill Spiral Shield Dance ใหม่นะครับเพราะเป็น skill sup นะครับที่เป็นกางโล่ให้กับตัวเองนะครับผมก็เพิ่มจำนวนโล่นะครับก็คือความหนาของโล่เนี่ยหนาขึ้น จากเดิมที่ 16 18 20 เป็น 18 20 22 นะครับก็เพิ่มมา 2%ต่อเลเวลนะครับ แล้วก็เอฟเฟก skill ที่เลเวล3เนี่ยจากเดิมที่จะเพิ่มพลังป้องกันกายภาพเลเวล 30%ใช่ไหมถูกย้ายมาเป็นเลเวล2แทนนะครับก็คือดั้งเดิมเนี่ยถ้าจะได้เอฟเฟกเพิ่มพลังป้องกันตรงนี้ต้องอัพ skill ถึงเลเวล3แต่เขาก็ย้ายปรับขึ้นมาให้เป็นอัพ skill ถึงเลเวล2ก็พอนะครับก็จะได้ผลตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ผลจากการลดพลังโจมตีของ sub skill Zero Range Bombardment นะครับจะเพิ่มระยะเวลาจาก 6 วิเป็น 2 วินะครับ แล้วก็สำหรับเอฟเฟกการลดพลังโจมตีของ skill Onboard Crossfire เนี่ยจากเดิมเอฟเฟกการลดพลังโจมตีตรงนี้จะเพิ่มมาในเลเวล3เขาก็ปรับให้เพิ่มมาเป็นเลเวล2แทนนะครับก็จะได้ passive ตรงนี้ไวขึ้นนะครับผมโดยรวมก็ถือว่าทำให้ซูนี่เนี่ยเก่งขึ้นอีกนะครับไม่มีข้อเสียอะไรเลยเนาะก็ปรับให้โล่หนาขึ้นแล้วก็ได้ผลลัพธ์จากเอฟเฟกเสริมของ skill เนี่ยไวขึ้นนะครับ เป็นตัวละครที่ผมไม่มีเหมือนกันนะ นี่หลักๆเขาปรับเผ่าสัตว์หมดเลยมั้งเนี่ย เออมิก้ากับ C5 ก็ปรับนะครับ ก็สำหรับมิก้ากับ C5 จะสามารถ ใช้ skill Stroke แล้วก็ Mic Check ได้ตั้งแต่ก่อนเริ่มโจมตีปกตินะครับ แล้วก็ Passive Skill Soprano Harmony กับ Alto Harmony Effect จะเปลี่ยนจากเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันเป็นเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ต้านทาน กายภาพแล้วก็เวทมนต์เพิ่มขึ้น น่าจะความหมายเดิมนะครับ ความหมายน่าจะเหมือนเดิม น่าจะคล้ายๆเดิมแหละไม่น่าเปลี่ยนอะไรมากนะครับ ส่วนคาร่าเขาก็มีการปรับเหมือนกันนะครับ ก็คือตอนนี้คาร่าตีแล้วไม่กระเด็นแล้วนะครับ skill You Should Not Steal เนี่ยไม่กระเด็นแล้วนะครับ แต่ว่ายัง stun อยู่นะครับเหมือนก่อนหน้านี้ใน Developer Note เขามีพูดถึงว่าที่เขาเอา skill นี้ออกเนี่ย เพราะว่าตอนที่คาร่า ฟาดนะครับ ตอนที่คาร่าตีแล้วกระเด็นออกไปเนี่ย เหมือนคาร่าเขาวิ่งตามไปด้วย แล้วมันทำให้คาร่าโดนลุมตี น่าจะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ายัง stun ได้อยู่แค่เอา knockback ออกไปเฉยๆนะครับ แล้วก็ Effect Skill Avenger Sword ที่ฟันแล้วติด stun เนี่ยเขาขยับขึ้นมาจากเลเวล3เป็นเลเวล2นะครับ skill เลเวล3กลายมาเป็นเลเวล2ก็ได้ Effect Stun แล้ว ก็ดีขึ้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนเลเน่นะครับเลเน่ main skill skill หลักนะครับไอที่ Machine Gun Punch ที่ต่อยแล้วติด stun เนี่ยเขาก็ปรับขยับขึ้นมาจากเลเวล3เป็นเลเวล2เช่นเดียวกัน แล้วก็ขยายระยะเวลา stun จาก 3 วิเป็น 4 วินะครับ แล้วก็ effect skill ที่ลด mana ของ skill Shockwave Punch เนี่ยเขาปรับ ลด mana จาก 800 เป็น 1,200 นะครับ ก็ถือว่า ต่อยแรงขึ้น ต่อยลด mana มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว effect Gear Up นะครับ Passive Gear Up เนาะที่เพิ่มพลังโจมตีกับเพิ่มหลบหลีกเนี่ยเขาก็ปรับเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาให้ประมาณ 3%ต่อเลเวลนะครับทั้งคู่เลยเนาะพลังโจมตี 29 32 35 เนี่ยปรับเป็น 32 35 38 นะครับเช่นเดียวกันกับค่าหลบหลีกนะครับก็โดยรวมเรเน่ก็ถูกปรับให้เก่งขึ้นนะครับผม แล้วก็สุดท้ายไหมไม่สุดท้ายมีอีก 2 ตัวนะครับมี ลูชานะครับลูชาตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะ ก็ลูชานะครับปรับ skill ใหม่ Spinning Chakra เนี่ยก็จะเพิ่ม mana ฟื้นฟู mana จากเดิม 600 700 800 เป็น 1,000 1,250 แล้วก็ 1,500 นะครับเพิ่มจากเดิมเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เพิ่ม damage นะครับ damage ของ skill Dance of Saga นะครับ เพิ่มมาประมาณ 20%ต่อเลเวลนะครับ ก็เป็น 220 240 260 นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันกับ Ulti Dance of Nirvana นะครับ ก็เพิ่มมาประมาณ 40%ต่อเลเวลเลยนะครับ เนี่ย โอ้เพิ่มเยอะเหมือนกันนะเนี่ย buff damage รุนแรงอยู่ เห็นมีคนบอกว่าลูชานี่คนนี้ยิงแรงอยู่แล้วนะ แต่ก็ปรับขึ้นมาอีกนะครับ พอดีผมเป็นตัวที่ผมไม่มีเหมือนกัน ก็เลยแบบไม่เคยเอามาใช้นะครับ แล้วการปรับอันสุดท้ายก็คือ ยูชาจะใช้ skill นี้นะครับ Indra Radiant Sphere ก่อนการโจมตีปกติแล้วนะครับผม ก็เป็นการปรับ ที่ดีขึ้น ปรับเหมือนปรับเปอร์เซ็นต์ damage ให้แรงขึ้นนะครับ ใครที่ใช้อยู่ยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะว่าตัวละครมันเป็นยังไงนะครับไม่มีนะตัวละครนี้นะครับแล้วก็นีนี่นะครับนีนี่ก็ปรับระยะโจมตีปกติใหม่จากเดิม5เมตรเป็น7เมตรก็ตีไกลขึ้นนะครับแล้วก็ระยะของ skill หลักนะครับหญิงแหยงบัวบากัวจังใช่ไหม <laughs> เปลี่ยนจากระยะ 6.5 เมตรเป็น 11 เมตรเลยนะครับโอ้ ระยะ skill นี่ยาวขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะเกือบเท่าตัวเลยนะครับ ก็ดีนะครับสำหรับนีนี่ แล้วก็มีสุดท้ายเป็นการปรับพวกคอนเทนต์ต่างๆภายในเกมแล้วก็แก้บั๊กนะครับพวกแก้บั๊กนี่เดี๋ยวผมอาจจะ ดูข้ามๆไปละกันนะครับก็เดี๋ยวดูในส่วนของคอนเทนต์ที่เหลือก่อนละกันก็เริ่มเลยคอนเทนต์ที่สำคัญมากก็คือ Level Sync นะครับจากเดิม 24 ชั่วโมง ปรับเหลือ 4 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเวลาเราเอาตัวละครออกจาก Level Sync ใช่ไหมก็ลดจาก 24 เหลือ 4 ชั่วโมงนะครับ แน่นอนว่าเพชรที่ใช้ในการรีเซ็ตตรงนี้ก็จะถูกลงด้วยนะครับ อ๋ออันนี้เขาก็แก้ปัญหานะครับที่คุณสามารถใช้ตัวละครเพื่อนในคอนเทนต์ที่ต้องสู้หลายๆห้องอย่างพวก Hall of Memory Dimensional Labyrinth หรือ Story Dungeon Quest ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่จากเดิมเนี่ยคุณสามารถใช้ตัวละครเพื่อนได้ซ้ำๆนะครับถ้าตราบใดที่ตัวละครตัวนั้นไม่ตายสามารถใช้ได้ซ้ำๆอันนี้เขาแก้นะครับแก้เป็นสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียว คราวนี้คุณก็ต้องเลือกแล้วเวลาคุณยืมตัวละครเพื่อนมาเนี่ยคุณจะเอาไปใช้ในการต่อสู้ไหนนะครับแต่ก่อนมันใช้ได้เรื่อยๆจนกว่าตัวละครจะตายแต่เดี๋ยวนี้เขาปรับแล้วปรับให้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับตรงนี้ปกติผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ก็เลยคงไม่ได้ส่งผลมากนะครับ ในส่วนของพวกระบบเมืองนะครับคราวนี้เขาก็ปรับให้คุณสามารถได้รับของรางวัลเมื่อกดปุ่ม Auto Deploy ได้นะครับก็คือจากเดิมเนี่ยเราต้องกดปุ่มรับของรางวัลก่อนใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาปรับใหม่ให้สามารถกดปุ่มส่งไปทำงานอัตโนมัติได้เลยแล้วคุณก็จะได้รับของรางวัลด้วยก็คือปรับให้กดปุ่มครั้งเดียวพอนะครับอ๋ออันนี้คือปรับหน้าต่างใหม่ไอ้ Reset Love Story เนี่ยปรับหน้าต่างให้แสดงว่าคุณมี Everstone อยู่กี่เม็ดมีเพชรอยู่กี่เม็ดนะครับอันนี้ผมไม่เคย Reset Love Story นะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันต้องใช้เพชร Reset ด้วยนะครับอันนี้เขาก็ แสดงให้เห็นนะครับว่ามีเพชรเหลือเท่าไหร่นะครับ จุดเริ่มต้นของ episode แรกในการจีบทาเลียกับไวโอเลตจะเปลี่ยนไป มีปรับจุดเริ่มต้นใหม่เว้ยเป็นยังไงวะเนี่ย แล้วก็ฉากจบ แย่ฉากจบธรรมดาแล้วก็ฉากจบ True Ending ของมิก้าเนี่ย จะ เปลี่ยนอีรัตใหม่ให้เป็นอีรัตที่ขยับได้นะครับคิดว่าใครที่จีบมิก้าอยู่น่าจะทราบว่าอีรัตมันขยับไม่ได้ใช่ป่ะตอนนี้เขาก็ปรับให้มันขยับได้แล้วนะครับน่าจะใส่ Live 2D เข้ามาเนาะแล้วก็โคเอ episode 7นะครับ สำหรับ ภาพ art episode 7แล้วก็ฉากจบดีฉากจบแย่แล้วก็ฉากจบ True Ending นะครับฉากจบปกติสิ จะเปลี่ยนเป็นภาพขยับได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็มีการปรับของรางวัลจากตอนออกสำรวจไปบ้านเพื่อนอะไรอย่างนี้ใช่ปะหรือมีเพื่อนมาเยี่ยมบ้านเราอย่างเงี้ยของรางวัลเราจะได้สูงสุด จากเดิม10ครั้งเหลือ3ครั้งนะครับอันนี้เขาแจ้งไว้แล้วว่ามันเป็นบั๊กนะครับจากเดิมจริงๆเขาตั้งใจไว้ว่าจะให้เกิดขึ้นแค่3ครั้งแต่ว่ามันเป็นบั๊กที่ปัจจุบันคนเขาทำได้10ครั้งนะครับ อ๋อแล้วก็ในหน้าจัดทีมเนี่ยเราจะสามารถเห็นเลือดของศัตรู แล้วนะครับแยกกันเลยก็คือเห็นว่าเลือดบอสกับเลือด monster ในฉากเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับอันนี้น่าจะเอาไว้ในพวก content แบบพวกโหมด roguelite ป่ะที่มันสามารถสู้บอสตัวเดิมซ้ำๆได้อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ปรับให้เวลาที่เราออกจากด่านใช่ไหมสมมุติว่าสู้เราแพ้หรือจะ reset ด่านเนี่ยเวลาเรากดออกมาเนี่ยมันจะส่งเราไปหน้าล็อบบี้แต่เขาปรับใหม่ให้ไปอยู่ในหน้าจัดทีมแทนนะครับมันจะได้ออกเข้าใหม่ง่ายๆเนาะจะได้ไม่ต้องเข้าหลายเมนูอันนี้ก็เป็นการปรับที่ดีดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็นการแก้ไขเป็น patch update note หลักๆนะครับเดี๋ยวที่เหลือมันจะเป็นพวกการแก้บั๊กตัวละครแล้วก็แก้บั๊กอื่นๆของตัวเกมผมขอข้ามจุดนี้ไปเลยละกันนะครับเพราะว่ามันยาวมากแล้วเท่าที่อ่านดูเหมือนจะไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะครับไม่ใช่จุดสำคัญมากสักเท่าไหร่คุณผู้ชมลองเอาไปอ่านกันดูละกันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับก็เท่าที่ดูอัปเดตนี้ก็มีอะไรเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็มีในส่วนของตัวละครใหม่ใช่ไหมของจีโฮแล้วก็มีอีเวนต์ใหม่นะครับอีเวนต์ตัวนี้นะครับโคอี้สเตนดีมนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดตัวอีเวนต์อีกทีนึงว่าจะมีรายละเอียดยังไงบ้างเล่นยังไงบ้างนะครับก็วันที่19นี้น่าจะได้เล่นกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าเขาปิดเซิร์ฟถึงกี่โมงเหมือนกันนะครับ เอาละครับก็อันนี้ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ผมอยากจะมานำเสนอในวันนี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้นะครับยังไงก็กดไลค์และ Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยววันนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ